ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำชิฟฟ่อนสาหร่ายสไปรูลิน่าผสมชะครามนะคะ มีส่วนผสมดังต่อไปนี้นะคะ 1 คือสาหร่ายสไปรูลิน่านะคะ ใส่จำนวน 9 ช้อนชาค่ะ ชะครามเป็นชะคราม freeze dry นะคะ ใส่ 3 ช้อนชาครึ่งค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแป้งเค้กค่ะ 375 กรัม ในแป้งเค้กก็จะมีผงฟู ผงฟูก็จะใส่อยู่ที่ 1 ช้อนชาครึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเบกกิ้งโซดาเศษ2/3ช้อนชาค่ะ และก็วานิลา 1 ช้อนชาครึ่งนะคะ น้ำมันถั่วเหลือง 390 กรัมค่ะ นมผสมน้ำนะคะ 250 ค่ะ น้ำตาลทรายก็จะมี 2 ส่วนนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ 1 อยู่ที่ 150 กรัม แล้วก็มีเกลือนะคะเศษ1/2ช้อนชาค่ะ น้ำตาลส่วนที่ 2 280 กรัมค่ะ จะมี cream of tartar อยู่1เศษ1/2ช้อนชาค่ะ แล้วก็ไข่นะคะจำนวน 27 ฟองนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการทำนะคะ เราก็จะเริ่มจากการตอกไข่ก่อนค่ะ เราชิฟฟ่อนนะคะ เราก็จะแยกไข่แดงและไข่ขาวค่ะ ปอกอย่าให้เปลือกลงไปนะคะ แล้วก็อย่าให้ไข่แดงแตก ไข่ต้องสดนะคะ ขนมจะได้ฟูแล้วก็นุ่ม พอเราได้ไข่แล้วนะคะ เราก็จะทำการแยกไข่แดงและไข่ขาว อย่าให้แตกนะ เพราะว่าเดี๋ยวตีไข่ขาวแล้วมันจะไม่ขึ้นฟู ถ้ามีส่วนผสมของไข่แดงที่มันเป็นโปรตีนนะคะ มันจะตีไข่ขาวไม่ขึ้น ตีแมลงไม่ขึ้น ความสดของไข่ไก่มีผลมาก เพราะว่าถ้าไข่สดขนมก็จะยิ่งขึ้นฟูนะคะ แต่ส่วนใหญ่คือถ้าไข่ไม่สดอ่ะ มันก็จะเป็นไอตัวไข่แดงเนี่ย มันก็จะเหลวๆ แล้วก็ไข่ขาวก็จะเป็นน้ำๆ ตียังไงก็ไม่ขึ้นฟูเท่าที่ควรนะคะ ขนมก็จะอร่อยต่างกัน คือในโถไข่ขาวเนี่ยห้ามมีไข่แดงติดลงไปเลยนะ ถ้าล้างไม่เกลี้ยงเนี่ยก็ต้องเอาน้ำร้อนลวกอีกทีนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีคราบไขมันไปเกาะ ในไข่ขาวก็จะมีส่วนผสมน้ำตาลที่2นะคะ ก็จะมี cream of tartar แล้วก็น้ำตาลทรายใส่ไปเลย แล้วก็ตีให้ไข่ขาวมันพอเข้ากันหน่อย มาค่ะ ค่ะเราจะมาตีส่วนผสมของไข่แดงนะคะก็จะมีไข่แดงที่เราแยกเอาไว้แล้วก็น้ำตาลในส่วนที่1นะคะ กับเกลือนะคะ ตีให้ส่วนผสมให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วก็ตีให้ไข่แดงเปลี่ยนสีนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายดีนะคะก็จะใส่ส่วนผสมของน้ำมันถั่วเหลืองนะคะค่อยๆค่อยๆใส่ไป แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากัน สังเกตว่าไข่แดงนะคะเริ่มเปลี่ยนสี เป็นเหลืองๆนวลๆนะคะ ก็จะใส่ ส่วนผสมของนมกับน้ำนะคะ แล้วก็ร่อนแป้งใส่ ขั้นตอนนี้ ผสมแป้งกับส่วนผสมของไข่แดงให้ไวที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าคนนานเนี่ย เค้กมันก็ จะเหนียว ไม่นุ่มนะคะ ก็ใส่ ผง อันนี้ไปก่อน เดี๋ยวพอ ไข่ขาวได้ที่เดี๋ยวเราค่อยเอาสาหร่ายใส่อีกทีนะคะเพราะว่าไม่งั้นสีมันก็ จะ drop แล้วก็จะกลืนลงไปในนี้ ไวไปหน่อยอันนี้ก็คือถือว่ารอไข่ขาวนะคะ ได้ไข่ขาวแล้วเราก็มา ผสมตัวนี้นะคะ เมอแรงที่ได้นะคะ มันจะต้องไม่อ่อนแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเค้กเราก็จะ ไม่เซ็ตตัวนะคะ ผสมส่วนหนึ่งก่อนเพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดมันเข้ากันนะคะ ไว แล้วก็เบามือเพราะไม่งั้นเดี๋ยวฟองอากาศมันก็จะยุบไปนะคะก็จะได้ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ผสมส่วนที่เหลือ อันนี้เราก็ผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เร็วแต่เบามือ ไม่งั้นเดี๋ยวออกซิเจนอากาศก็จะที่มันอยู่ในไข่ขาวเนี่ยค่ะมันก็จะยุบตัวลงไปทำให้เค้กเราไม่ฟูนะคะ อันนี้เทคนิคใครเทคนิคมันเลยที่จะผสมเนาะ ถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นส่วนผสมนี้ก็จะได้ ประมาณถาด 8x8 6 ถาดนะคะ สังเกตว่าข้างล่างก็ยังจะมีเนื้อ batter ของชะครามกับสาหร่ายนะคะ กองอยู่ข้างล่างก็ต้องควักขึ้นมา ก็ไม้พาย ช้อนข้างล่างขึ้นมาแค่นี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะ 1 กระป๋องนี้ก็จะได้ สาหร่าย1กล่องพอดี ถาดหนึ่งก็จะได้ประมาณ500กรัม นะคะ ประมาณนะ แล้วก็มาเกลี่ยให้ เข้ามุม ปาดหน้านิดหน่อย แล้วก็จะเคาะไล่ฟองอากาศนิดนึงนะคะก่อนที่จะเข้าเตาอบ ค่ะพอได้กำหนดเวลา 25 ถึง 30 นาทีนะคะใช้ไฟอยู่ที่ 170 ถึง 180 แล้วแต่เตาของที่ทุกคนมีนะ พอได้ก็เราก็ออกแล้วก็คว่ำ เพื่อเอาเค้กออกจากพิมพ์นะคะเบาๆนะคะอย่าหนีบนะเพราะว่าชิฟฟ่อนมันจะเบา เค้กจะยุบตัว ทิ้งไว้ 2-3 นาทีได้นะคะให้มันคลายตัวนิดหนึ่งก็ได้ ออกจากพิมพ์ค่ะให้มันระบายความร้อนเพราะถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยเค้กมันก็จะยุบตัว เพราะชิฟฟ่อนน่ะ มันจะเกิดการมันจะไต่ตัวขึ้นไปข้างบนนะคะตามขอบแต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ มันก็จะถูกดึงมาเข้าสู่ตรงกลางมันก็จะยุบ เราก็จะพักไว้ให้เย็น เรียบร้อยแล้วสาหร่ายสไปรูลีน่าผสม ชะครามค่ะ เดี๋ยวมาชิมกัน Superfood ซุปเปอร์เค้ก
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับวิธีการทำเค้กชิฟฟ่อนสาหร่ายสไปรูลิน่า ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ สำหรับ EP ต่อไป เราจะไปดูกันว่าเนื้อสัมผัสจะเป็นอย่างไร จากผู้ที่ได้ชิมเค้กชิฟฟ่อนสาหร่ายสไปรูลิน่าของเรา ไปชมกันเลยค่ะ